คลิปนี้มาดูคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งหกสี่ทับหกห้า เนี่ยนะฮะ เป็นคำพิพากษาที่ตัดสินเกี่ยวกับเรื่องของสินสมรสนะครับ และก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการสินสมรสครับ ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คำพิพากษาศาลฎีกาตัวนี้นะฮะ ตัวเลขนี้นะครับ ก็วินิจฉัยในเรื่องของการจัดการสินสมรสก็คือ ก็เรื่องของคู่สมรสก็จะมีฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงนะครับ คราวนี้เนี่ยในฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับ การจัดการสินสมรสเนี่ย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยได้บัญญัติบัญญัติยังไงครับ ผมก็มาดูที่บทบัญญัติในมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บทบัญญัติในมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บัญญัติว่าสามีและภริยานะสามีและภริยานะสองคนนะ ฝ่ายชายคือสามีฝ่ายหญิงคือภริยา ที่ย้ำอย่างนี้ก็เนื่องมาจากว่า บางทีบางท่านพอมาเปิดอ่านว่าสามีภริยาอย่างเงี้ยนะ บางท่านก็ต้อง ก็คือต้องกำหนดว่า สามีภริยาเนี่ยหมายถึงบุคคลที่ มีการจดทะเบียนสมรสนะ ถ้าไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสเนี่ยคำว่าสามีภรรยาเนี่ยใช้ก็เป็นการใช้โดยโดยโดยที่ว่า ไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายต้องเรียกอย่างนี้นะฮะ ก็คือถ้าเกิดไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยฝ่ายชายที่เราเรียกว่าเป็นสามีฝ่ายหญิงที่บอกกับฉันเป็นภรรยาเนี่ยนะ มาพูดไม่ได้เลยในทางกฎหมายเนี่ยนะก็คือพูดไปก็ฟังไม่ได้นะและมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดด้วยบางท่านบอกว่าอ้าวเขาเป็นสามีภรรยากันพูดอย่างนี้นะถ้าไม่มีใบสมรสมาโชว์นะ แน่นอนนะอันนี้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือนอกกฎหมายนั่นเองเป็นสามีภรรยานอกกฎหมายก็คือกฎหมายไม่ยอมรับสถานะนี้นะสถานะสามีในทางกฎหมายไม่ยอมรับสถานะภรรยาในทางกฎหมายแต่เมื่อจดทะเบียนสมรสครับ สถานะคำว่าสามีและภรรยาเนี่ยก็จะเป็นสถานะที่กฎหมายยอมรับแล้วก็บังคับบังคับให้นะ อย่างกรณีอย่างนี้ครับ สามีและภรรยาแน่นอนจดทะเบียนสมรสกันแล้ว มีทรัพย์สินเกิดขึ้นในระหว่างสมรส การมีทรัพย์สินเกิดขึ้นในระหว่างสมรสเนี่ยเราเรียกว่าสินสมรส คือกรณีของฝ่ายชายเนี่ย ถ้าเขามีทรัพย์สินติดตัวมาก่อนสมรสเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าสินสมรสเราจะเรียกว่าสินส่วนตัวเรียกว่าทรัพย์สินส่วนตัวฝ่ายหญิงก็เช่นเดียวกันครับถ้าก่อนสมรสนะก่อนจดทะเบียนสมรสนะถ้าเกิดมีทรัพย์สินติดตัวมาเราก็จะเรียกว่าสินส่วนตัวของของฝ่ายนั้น สินส่วนตัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนั้นเขาแต่ละคนก็เป็นคนจัดการนะฮะแต่ว่าในกรณีที่ว่าเป็นสินสมรส การจะเป็นสินสมรสเมื่อไหร่เนี่ยจุดสตาร์ทก็คือเมื่อมีการจดทะเบียนสมรสแล้วนะฮะทรัพย์สินเกิดขึ้นมาในระหว่างเนี้ยนะนับตั้งแต่จดทะเบียนสมรสไปจนกว่าจะหย่าหรือจะหย่าขาดหรือหรือหรือจนกว่าจะสิ้นสุดความเป็นสามีภรรยากันเนี่ย ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นคนหา สามีจะเป็นคนหาหรือภรรยาจะเป็นคนหา นั่นหมายถึงว่า มีทรัพย์สินเกิดขึ้นมาในระหว่างสมรส จะเป็นเงินเดือนของสามีหรือจะเป็นเงินเดือนของภรรยาก็ตามทรัพย์สินที่เกิดขึ้นมาเนี่ย นะหรือจะเป็นทรัพย์สินที่งอกมาจากทรัพย์สินที่มีอยู่เดิมที่เป็นทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสเนี่ยนะฮะ งอกออกมาเช่นนะกรณีที่ มีมีวัวนะมีวัวอยู่หนึ่งคู่อย่างเงี้ย แล้ววัวหนึ่งคู่นั้นเนี่ยให้กำเนิดนะกำเนิดลูกออกมาเนี่ยนะที่เรียกว่าทรัพย์สินตัวนี้มันงอกเงยแล้ว การงอกเงยของทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสก็จะถือว่าเป็นสินสมรสนะครับเพราะนั้น เรื่องของสินสมรสเนี่ยก็หมายถึงทรัพย์สินที่เกิดขึ้น โดยที่ไม่คำนึงว่าฝ่ายใดจะเป็นฝ่าย ฝ่ายหามาได้นะเพราะว่าในเมื่อมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยทรัพย์สินที่เกิดขึ้นมาในระหว่างสมรสเนี่ยต้องถือว่าเป็นสินสมรสก็คือถือว่าเป็นทรัพย์สินกองกลางนะเมื่อถือว่าเป็นทรัพย์สินกองกลางที่เรียกว่าสินสมรสอย่าง อย่างนี้นะครับ กฎหมายนะ ได้กำหนดแนวทางในการจัดการไว้ยังไงคำว่าจัดการคืออะไรฮะ จัดการก็คือทรัพย์สินเนี่ยนะมันต้องมีการจัดการครับ ที่บอกว่ามีการจัดการนั่นหมายถึงว่ามันไอเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยที่บอกว่าจัดการเนี่ยจัดการหนึ่งนะจัดการยังไงอ่ะจะจัดการจำหน่ายจ่ายแจกได้ไหมจำหน่ายจ่ายโอนได้ไหมเออนะก็ได้จะมีการแลกเปลี่ยนจะมีการบำรุงรักษานะอย่างเงี้ยคือเรื่องของการจัดการทรัพย์สินนะนะ มันมันมี แนวทางนะในทางกฎหมายที่วางหลักเอาไว้ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อย่างไรนะ สามีและภรรยาต้องจัดการสินสมรสร่วมกันอันนี้โดยหลักเลยนะ คำว่าร่วมกันก็คือร่วมกันจริงๆเลยอะนะ ร่วมกันนะนะก็คือร่วมกันไปจัดการก็คือต้องจูงมือกันไปเลยขี่คอกันไปเลยนะฮะอย่างนี้นะก็คือเนี่ยที่เรียกว่าร่วมกันเนี่ยนะฮะแต่คราวนี้ในในมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีคำว่าหรือด้วยฮะ พอมีคำว่าหรือเนี่ยนะมันก็เลยเป็นเหตุให้เกิดปัญหานะปัญหาอะไรฮะ ปัญหาที่บอกอย่างนี้ฮะ หรือได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งในกรณีดังต่อไปนี้นั่นแสดงว่าฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนจัดการก็ได้สินสมรสเนี่ยนะฝ่ายชายจะเป็นคนจัดการคนเดียวก็ได้ฝ่ายหญิงจะเป็นคนจัดการสินสมรสตรงนั้นน่ะทรัพย์สินตัวนั้น คนเดียวก็ได้ นะมีคำว่าหรืออยู่ หรือได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งในกรณีดังต่อไปนี้ก็คือเอ่อ โดยหลักแล้วสินสมรสต้องจัดการร่วมกัน แต่มีคำว่าหรือก็คือข้อกฎหมายก็บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจัดการคนเดียวก็ได้แต่มีเงื่อนไขว่าต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วย คราวนี้กรณีใดบ้างแหละฮะจัดการจัดการสินสมรสในกรณีใดบ้างที่จะต้องนะ จัดการร่วมกันหรือจะต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งถ้านอกจากนี้นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จัดการเองได้หมดนะฮะ คราวนี้ทรัพย์สินอะไรอะที่กฎหมายบังคับให้ให้ต้องจัดการร่วมกันหรือต้องได้รับความยินยอมนะจากอีกฝ่ายหนึ่งนะข้อหนึ่งอนุหนึ่งของหนึ่งสี่เจ็ดหกก็คือ การขายการแลกเปลี่ยนการขายฝากการให้เช่าซื้อการจำนองการปลดจำนองการโอนสิทธิจำนอง ซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ จะเห็นว่าสังอสังหาริมทรัพย์หมายถึงทรัพย์สินที่เป็น เป็นบ้านเป็นที่ดินนะทรัพย์สินที่เป็นที่ดินเนี่ยนะเป็นทรัพย์ใหญ่นะผมผมนี่ก็ทรัพย์ใหญ่เนี่ยหรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ก็เป็นทรัพย์ที่มีมูลค่าเยอะ นะสามารถที่จะเอาไปเป็นหลักประกันนะไปจำนงจำนองนะได้อย่างเงี้ย การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะจัดการโดยลำพังตนเองเนี่ย <coughs> ทำไม่ได้ ยกเว้นแต่ว่าหนึ่งจัดการร่วมกันหรือสองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับการยินยอมนะอันเนี้ยกรณีอสังหาริมทรัพย์จะเห็นชัดเลยว่าต้องจัดการร่วมกัน อันที่สอง ก่อตั้งหรือก็ทำให้สิ้นสุดลงทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งภาระจำยอมสิทธิอาศัยสิทธิเหนือพื้นดินสิทธิเก็บกินหรือภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์ ท่านใดที่ศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับบับสี่ทรัพย์สินมาแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็จะพบว่ามีเรื่องของสิทธิในทรัพย์สินเนี่ยนะอยู่หลายตัวเลยนะฮะเจ็ดตัวนะฮะผมผมมีเทคนิคในการจำก็คือในในบับสี่เนี่ยเบ็ดกำครองพาอาเหนือเก็บติดเนี่ยนะฮะ สิทธิ <coughs> ที่เกี่ยวกับภาระจำยอมเนี่ย พาอาเหนือเก็บติดเนี่ยมันเป็น เป็นเป็น สิทธิเป็นเป็นทรัพยสิทธิ์ที่มีอยู่เหนืออสังหาริมทรัพย์ ซึ่งแน่นอนมันมีความสำคัญ ถ้าเกิดมีการไปก่อตั้งหรือทำให้สิ้นสุดนะซึ่งสิทธิ ทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้นะฮะ อีกฝ่ายหนึ่ง จะต้องรับทราบหรือจะต้องได้หรือจะต้องยินยอมด้วยจึงจะ เป็นการจัดการทรัพย์สินนะสินสมรสที่ถูกต้อง กรณีที่สามให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินสามปี การให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ก็คือเช่าบ้านหรือเช่าที่ดินเนี่ยกรณีนะคู่สมรสคู่หนึ่งเขามีทรัพย์สินเยอะไง การจัดการทรัพย์สินในในตรงนี้ก็คือทำให้มันงอกเงยขึ้นก็คือเอาให้เช่า นะ ถ้าเกิดให้เช่าเนี่ย ถ้าไม่เกินสามปีนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจัดการเองได้เลยนะ หรือไม่ว่าฝ่ายสามีหรือภรรยาเนี่ยจัดการสินสมรสนะที่มีชื่อของตนเองอ่ะนะสามารถจัดการได้เลยนะไม่ต้องไม่ได้ไม่ต้องยินยอมด้วยแต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะเกินสามปีให้เช่าเกินสามปีนะ อีกฝ่ายหนึ่งต้องรู้นะเพราะฉะนั้นเวลาที่บางทีสามีมาเสนอให้ให้สมมติว่าเราเราจะไปเช่าบ้าน นะถ้าเรารู้ว่า คนคนนี้เขาแต่งงานแล้ว นะพอเขาแต่งงานแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะ แน่นอนฮะ ไอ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 บ้านที่ก็จะให้เช่าเนี่ยเราก็ต้องตีตีความก่อนว่าเอ้ย มันต้องสันนิษฐานว่าไอ้สินนี่มันอาจจะเป็นสินสมรสนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเกี่ยงว่าถ้าเราจะเช่าเกินสามปีนะ นะตรงเนี้ยเราบอกเฮ้ยขอขอให้อีกฝ่ายมายินยอมด้วยนะให้มาให้ความยินยอมในการทำสัญญาเช่าตรงนี้ด้วย เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งมาร้องเพิกถอนเนี่ย ธุรกิจเราอะนะเสียหายเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะนักกฎหมายที่รู้กฎหมายข้อนี้ก็จะ บอกว่าถ้าเกินสามปีนะถ้าไม่เกินสามปีไม่ต้องไปวอรี่เลย <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ากฎหมายไม่ได้บังคับอ่ะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจัดการได้เลยอ่ะนะ ก็คือเอามาเอาทรัพย์นั้นมาเช่าถ้าเราเช่าไม่เกินสามปีนะไม่ต้องไม่ต้องคำนึงแต่ถ้าเกินสามปีเมื่อไหร่ในกรณีอสังหาริมทรัพย์ต้องถามหาเลยว่าเฮ้ยคุณแต่งงานหรือยังวะคุณสมรสหรือเปล่านะขอเอาอีกฝ่ายหนึ่งมายินยอมด้วยดีไหมนะมาเซ็นยินยอมด้วยนะให้ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินสามปีนะ ให้กู้ยืมเงิน กู้ยืมเงินนี่ไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่นะ เอาสินสมรสหนึ่งบาทไปให้คนอื่นกู้เนี่ยนะเนี่ย ก็ต้องได้รับความยินยอมหรือต้องจัดการร่วมกันนะ ตรงนี้นะสำคัญเลยนะให้กู้ยืมเงินเนี่ยนะ นะอันที่ห้า ให้โดยเสน่หา การให้โดยเสน่หาซึ่งทรัพย์สินเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเอาเอาทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสเนี่ยนะ แม้ว่าเราจะเป็นคนหามาเองนะสมมติว่าฝ่ายชายบอกโอ้ยฉันหามาเองนะโอ้โหฉันจะเอาทรัพย์ของฉันเนี่ยให้กับใครก็ได้อย่างเงี้ยบางคนคิดคิดอย่างนี้เลยนะฉันเป็นคนหาเธอจะทำไมอ่ะฉันเป็นคนหาเนี่ยอ้างอย่างเงี้ยแต่หารู้ไหมว่าที่บอกว่าฉันเป็นคนหานั่นน่ะทรัพย์นั้นมันมันได้มาระหว่างสมรสใช่ไหมถ้ามันได้มาระหว่างสมรสนะ นะมาปรึกษาทนายทนายจะบอกเลยว่าเดี๋ยวฟ้องเพิกถอนให้ครับนะเดี๋ยวจะฟ้องเพิกถอนให้หรือจะฟ้องเรียกค่าเสียหายแล้วก็ว่าไปนะครับ เอาไปให้โดยเสน่หาไม่ได้ครับนะแต่มันมีข้อยกเว้นครับ ข้อยกเว้นก็คือเว้นแต่การให้ซึ่งพอควรแก่ฐานานุรูปนะ ฐานานุรูปของครอบครัวอันที่หนึ่ง เพื่อการกุศลอันที่สองเพื่อการสังคมอันที่สาม และอันที่สี่คือหรือตามหน้าที่ธรรมจรรยา ตามหน้าที่ธรรมจรรยาคืออะไร นะ ฎีกา หนึ่งหนึ่งหกสี่ทับหกห้า ได้วินิจฉัยประเด็นนี้เอาไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูคำพิพากษาศาลฎีกานี้เดี๋ยวอธิบายตรงประเด็นนี้ให้จบก่อนนะฮะการให้โดยเสน่หาเอาสินสมรสมาให้ใครไม่ได้เลยนะยกเว้นเข้าข้อยกเว้นหนึ่งฐานานุรูปของตนเพื่ออะไรฮะหนึ่งการกุศลสังคมหน้าที่ธรรมจรรยาอ่ะ อันที่หกปณีประนอมยอมความ เวลาไปประนีประนอมยอมความสามีหรือภรรยาจะไปประนีประนอมยอมความกับใครก็แล้วแต่จะในศาลนอกศาลก็แล้วแต่จะต้องได้รับความยินยอมของอีกฝ่ายหนึ่ง นะอีกฝ่ายหนึ่งคืออะไรถ้าสามีไปประนีประนอมยอมความกับใครก็ต้องถามหานะคือใครที่จะไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับใครอ่ะ ก็ต้องถามหาว่าเขาแต่งงานหรือยังเขาจดทะเบียนสมรสหรือเปล่าถ้าจดเนี่ยก็ต้องอีกฝ่ายหนึ่งมาเซ็นด้วยถ้าไม่เอามาเซ็นด้วยนะ บังคับไม่ได้นะเพราะนักกฎหมายที่เรียนกฎหมายไปแล้วอย่าลืมนะฮะ ถ้าจะทำทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับใครเนี่ยนะ แล้ว นะถ้าเกิดเขาแต่งงานแล้วนะเราไม่เราไม่เรียกให้เขาเอาเอาเอาอีกฝ่ายหนึ่งมาเซ็นยินยอมนะเสร็จเลยนะตรงนี้นะอ่ะอันที่เจ็ดการจัดการสินสมรสข้อที่เจ็ดก็คือมอบข้อพิพาทให้อนุอนุญาโตตุลาการวินิจฉัย การมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยเนี่ยอย่างกรณีของสามีไปมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการหรือยินยอมฝ่ายหรือฝ่ายภรรยาเอาข้อพิพาทไปให้อนุญาโตคือไปยื่นคำฟ้องคล้ายๆอนุญาโตก็คือน้องๆศาลเลยนะฮะ ถ้าอนุโยตอนุญาโตตุลาการตัดสินยังไงชี้ขาดข้อพิพาทออกมายังไงเสร็จเลยนะเพราะมันมีผลบังคับไงฮะมันมีผลบังคับเกี่ยวกับทรัพย์สินของของคนที่ไปมอบข้อพิพาทหรือไปเป็นคู่กรณีใน ในคดีที่เกี่ยวกับอนุญาโตตุลาการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องได้รับความยินยอมอีกฝ่ายหนึ่งต้องยินยอมด้วยนะคุณจะเอา คุณจะต้องไปอนุญาโตที่ไหนเธอจะต้องให้ฉันยินยอมด้วยหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องนะสะกิดแล้วว่าต้องเอาเอาต้องเอาคู่สมรสมายินยอมด้วยนะครับอย่างนี้นะอันที่แปดนำทรัพย์สินไปประกันหรือหลักประกันต่อ เจ้าพนักงานหรือศาลเนี่ยกรณีเนี้ย ใครที่ไปใครที่เคยไปประกันตัวนะฮะประกันตัวผู้ต้องหาในคดีอาญานะเนี่ย บางทีไปประกันตัวปุ๊บเนี่ย เจ้าหน้าที่ศาลจะถามหาเลยว่า จดทะเบียนสมรสเป็นโสดหรือจดทะเบียนสมรสครับถ้าบอกว่าแต่งงานแล้วอ้าวจดทะเบียนสมรสเหรอครับเอาละครับ ช่วยเอาหนังสือยินยอมมาด้วยนะครับมีไหมครับแบบฟอร์มหนังสือยินยอมไม่มีเดี๋ยวผมจัดหาให้ครับเอาไปเซ็นให้อีกฝ่ายหนึ่งเซ็นยินยอมมา จึงจะมาประกอบการประกันตัวผู้ต้องหาได้นะฮะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ถ้ามีการประกันตัวหรือนำทรัพย์สินไปประกันอย่างนี้นะหรือเอาไปเป็นหลักประกันนะเช่นคือการประกันผู้ต้องหาเนี่ย เขาก็จะมีการกำหนดว่า ถ้าเกิดผู้ต้องหาไม่มาศาลหรือจำเลยไม่มาศาลเนี่ยนะตามที่ศาลนัดเนี่ยนะ ศาลจะปรับนายประกันโดยริบนะทรัพย์สินของนายประกันถ้าเอามีการเอาทรัพย์สินมาวางแล้วหรือถ้าไม่มีการเอาทรัพย์สินมาวางแต่ว่ามันมีข้อสัญญาว่าถ้าเกิด จำเลยไม่มาศาลอย่างนี้นะศาลก็จะสั่งปรับนายประกันคนที่จะไปประกันใครถ้าถ้าถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยก็จะต้องให้คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งมายินยอมด้วยนะ การจัดการสินสมรสนอกจากกรณีที่บัญญัติในวรรคหนึ่งวรรคหนึ่งก็คือในแปดข้อเนี่ยแปดอนุนี้นะฮะ ท่านก็บอกว่าสามีหรือภรรยาจัดการได้โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมอีกฝ่ายหนึ่งนะตรงนี้หมายความว่ายังไงตรงนี้แหละครับก็คือนอกจากนี้นอกจากแปดข้อนี้แล้วเนี่ย เราไม่ต้องไม่ต้องวอรี่เลยว่า เขาแต่งงานหรือยังคนที่มามามาทำนิติกรรมกับเราอ่ะเขาแต่งงานหรือยังเขาจดทะเบียนสมรสหรือยังอย่างเงี้ยนะไม่ต้องวอรี่ แต่ถ้าอยู่ในแปดข้อนี้นะต้องวอรี่ครับเพราะฉะนั้นต้องจำฮะ เวลาที่เรียนกฎหมายก็ต้องจำตรงนี้นะครับ เอาละครับมันก็จะมีเรื่องของฎีกาตรงนี้นะเดี๋ยวผมผมสรุปฎีกาตรงนี้ให้ฟังนิดนึงก่อนนะ ฎีกาหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเนี่ย อ่าฎีกา ฎีกาหนึ่งหนึ่งหกสี่ทับหกห้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีประเด็นนะประเด็นการจัดการสินสมรสในข้อข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่ห้าเรื่องของการให้โดยเสน่หานะครับก็คือเรื่องของการให้โดยหน้าที่ตามธรรมจรรยาฎีกาข้อนี้เนี่ยเขาท่านท่านอธิบายประเด็นเรื่องของการการการให้นะโดยเสน่หาโดยตามหน้าที่ธรรมจรรยา ประเด็นนี้นะฮะ สามีนะทำ มีการเอาสินสมรสไปให้กับน้องสาวคนเล็กของตนเองนะฮะ ต่อมาเนี่ยภรรยาทราบเรื่องครับ ภรรยาก็เลยมาฟ้องนะฮะ ภรรยาเนี่ยโจทก์เป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายโจทก์ก็มาฟ้องนะฮะ ฟ้องขอให้เพิกถอนการการให้โดยเสน่หาอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็เลยเป็นประเด็นว่าคำวินิจฉัยในเกี่ยวกับ เรื่องของ การจัดการสินสมรสในส่วนนี้นะ การจัดการตามฎีกาเนี่ยหนึ่งหนึ่งหกสี่ทับหกห้าเนี่ยนะศาลวินิจฉัยให้หรือไม่ให้ครับ ประเด็นนี้ศาลให้นะฮะ การยกให้โดยเสน่หาอย่างนี้ศาลให้เพราะว่า มันเข้าหลักข้อยกเว้นเรื่องของการให้โดยธรรมจรรยาคราวนี้เหตุผลนะของฎีกาเนี่ยก็จะบอกว่าการยกให้การให้โดยเสน่หาซึ่งสินสมรสโดยหน้าที่ทำธรรมจรรยาเนี่ยมีเงื่อนไขทำข้อเท็จจริงอะไรบ้างนะ ก่อนการยกให้ที่ดินพิพาทนั่นแปลว่า ตัวตัวที่เป็นสามีเนี่ย ยกที่ดินพิพาทเนี่ยให้แก่ภรรยานะเอ้ยขอโทษให้แก่จำเลยจำเลยเนี่ยเป็นน้องสาวของตนเองนะฮะกันเนี่ยแหละการยกให้โดยธรรมจรรยาแน่นอนก็ต้องมีความเกี่ยวพันกันในทางครอบครัวหรือในทางในทางทายาทในทางพี่ๆน้องๆอ่ะนะฮะ ปอปลาเป็นคนยกให้นะปอปลาเป็นสามีของโจทก์นะฮะ ปอปลาเนี่ยนี่อันนี้ศาลวินิจฉัยจากการที่ฟังข้อเท็จจริงมาแล้วก็วินิจฉัยว่าปอปลาได้คำนึงถึงทรัพย์สินของตน ที่พยายามสงวนไว้เพื่อประโยชน์แก่บุตรของตนอย่างรอบคอบ และเป็นธรรมแล้ว ข้อเท็จจริงนี้ต้องได้ความว่าก็คือฝ่ายฝ่ายปอปลาเนี่ยนะได้มาเบิกความต่อศาลอันนี้ผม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 อนุมานจาก จากข้อเท็จจริงที่ที่ศาลวินิจฉัยตรงนี้นะว่าศาลบอกว่าเนี่ยปอปลาเนี่ยเขาได้คำนึงถึงทรัพย์สินของตนนะซึ่งคือทรัพย์สินเขามีเยอะมากไงเขาได้สงวนไว้แก่บุตรของตนอย่างรอบคอบและเป็นธรรมแล้วนั่นแสดงว่ามีการจัดสรรทรัพย์สินตรงนี้ให้กับบุตรของตนเองแล้วอ่ะนะมิให้ทำให้บุตรมิได้ทำให้บุตรของตนเองต้องเดือดร้อนหรือบุตรจะต้องรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะและอยู่ในวิสัยที่อ่ะก็คือ คือบุตรเนี่ย จะไม่บังเกิดความรู้สึกเดือดร้อนหรือน้อยเนื้อต่ำใจข้อเท็จจริงตรงนี้ได้ยังไงฮะ ถ้าเราจะเอาข้อเท็จจริงตรงนี้เสนอศาลนะเราต้องเอาบุตรสองคนมาเบิกความด้วยนะแน่นอนนะผมผมเข้าใจว่าบุตรมาเบิกความตรงตรงนี้นะเพื่อเพราะทำให้ศาลได้ข้อเท็จจริงว่าบุตรเนี่ยเขาไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเลยเขามาเปิดความยืนยันต่อศาลแล้วอ่ะอย่างเงี้ยนะแต่อาจจะทะเลาะกับแม่ก็ไม่รู้นะอีกทีนึงนะแต่ว่าคงจะแม่ก็คงเข้าใจอ่ะนะแม่ซึ่งเป็นโจทก์นะนะคราวนี้เนี่ยศาลก็วินิจฉัยว่าตัวปอปลาเนี่ยนะฮะซึ่งเอาสินสมรสเนี่ยระหว่างโจทก์กับตัวเองเนี่ยมาให้กับอ่า จำเลยนะจำเลยเดี๋ยวจำเลยเป็นน้องสาวนะเดี๋ยวว่านะอยู่ในวิสัยที่ตนก็คือปอปลาจะช่วยเหลือเกื้อกูลตามสมควรแก่จำเลยนะจำเลยเป็นใครฮะจำเลยเป็นน้องสาวสุดท้องในจำนวนพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันของปอปลาหกคนคือปอปลาเนี่ยมีพี่น้องหกคนนะคราวนี้น้องคนเล็กเนี่ย อยู่กับโจอยู่กับปอปลานะมาอยู่กันนะแต่งงานแล้วก็ยังอยู่กับปอปลาอยู่และยังพักอาศัยอยู่ร่วมกันนะกับครอบครัวของปอปลาครอบครัวของปอปลาก็คือมีตัวปอปลามีตัวโจทก์นะแล้วก็มีบุตรสองคนใช่ไหมคราวนี้ตัวจำเลยเนี่ยเขาเป็นน้องสาวของปอปลาแล้วก็น้องสาวมาอยู่ร่วมกันในครอบครัวก็มาช่วยเลี้ยงดูบุตรของ ของปอปลาด้วยสิ ซึ่งก็หมายถึงบุตรของของโจทก์ด้วยอ่ะ จนบุตรนั้นตั้งแต่ ตั้งผมว่าตั้งแต่เกิดแล้วนะเนี่ยนะ ก็คือเพราะว่า ตัวจำเลยเนี่ยเขาอยู่ร่วมกันในครอบครัวของปอปลาเนี่ยนะและเลี้ยงดูนะบุตรทั้งสองคนจนมีอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะเนี่ยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีเลยนะ ทั้งยังช่วยคำว่าช่วยช่วยก็คือว่าน้องสาวคนเล็กเนี่ยช่วยเฝ้าดูแลปอปลานะในระหว่างที่ปอปลาเป็นไงฮะ ในระหว่างที่ปอปลาล้มป่วยติดเตียงโอ้ตอนนี้ก็เข้าใจว่าปอปลาก็คงจะสูงอายุพอสมควรนะเพราะว่าลูกลูกลูกก็อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วตัวเองก็อย่างน้อยก็ห้าสิบหรือหกสิบนะแล้วก็ป่วยแล้วก็ติดเตียงด้วยสิครับ ประกอบกับปอปลายังเหลือที่ดินซึ่งเป็นทรัพย์สินนอกพินัยกรรมก็คือปอปลาก็ได้ทำพินัยกรรมนะนะที่ทายาทสามารถนำมาแบ่งการปันกันเพิ่มเติมได้อีกอย่างเงี้ย การที่ปอปลายกที่ดินพิพาทซึ่งเป็นที่ดินแปลงที่มีเนื้อที่น้อยที่สุด เห็นคำว่าที่ดินไหมฮะ พอบอกเป็นที่ดินมันเป็นอสังหาริมทรัพย์ การยกอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นสินสมรสให้กับบุคคลอื่นจะต้องได้รับความยินยอมของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะปอปลาเป็นสามียกทรัพย์สินตรงนี้ให้กับน้องสาวของของของตนเองจะเข้าข้อเงื่อนไขการยกให้ตามหน้าที่ธรรมจรรยาหรือไม่ประเด็นนี้เป็นประเด็นแรกที่จะต้องดูก็คือหนึ่งนะที่ดินแปลงนั้นมีเนื้อที่น้อยที่สุด นะและราคา ในขณะนั้นขณะที่ยกให้เนี่ยไม่สูงนักเลยอะนะให้แก่จำเลยโดยเสน่หา ลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะฮะ นะศาลวินิจฉัยยังไงครับศาลวินิจฉัยว่า เป็นการที่ปอปลาเนี่ยนะจัดการสินสมรส ในข้อที่เข้าข้อเข้าข้ออนุห้านะก็คือให้โดยเสน่หาอย่างเงี้ยแต่มันเข้าข้อยกเว้นไงก็คือนับว่าเป็นการให้ตามหน้าที่ธรรมจรรยาซึ่งพอควรแก่ฐานานุรูปนะที่ครอบครัวปอปลาผู้เป็นสามีโจทก์จะพึงกระทำได้โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากโจทก์ แม้ที่ดินพิพาทเป็นสินสมรสเห็นไหมฮะระหว่างโจทก์กับปอปลาก็ตาม กรณีต้องนะต้องด้วยข้อยกเว้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรานี่ครับนะหนึ่งเท่าไหร่ หนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งหกอยู่นี่ฮะหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหกทับอนุห้าอนุห้านะหนึ่งสี่เจ็ดหกอนุห้า โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมให้ที่ดินพิพาทระหว่างปอปลาสามีชอบด้วยกฎหมายของโจทก์กับจำเลยได้ นี่คือการวินิจฉัยนะว่ากรณี การจัดการสินสมรสตามอนุห้าเนี่ยนะฮะที่บอกว่าให้โดยเสน่หาเอาสินสมรสมาให้โดยเสน่หาไม่ได้ แต่ก็มีข้อยกเว้นว่าถ้าเกิดให้เพื่อการกุศลการสังคมและก็ตามหน้าที่ธรรมจรรยาอย่างนี้ทำได้นะฮะคราวนี้การการที่บอกว่าการ เข้าข้อยกเว้นตามหน้าที่ธรรมจรรยามันต้องมีเงื่อนไขฮะและเงื่อนไขข้อเท็จจริงตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าฎีกาย่อนะหนึ่งหนึ่งหกสี่ทับหกห้าเนี่ย จะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะถ้าเกิดถ้าเกิดมีการยกให้โดยที่ว่านะถ้าเกิดบอก หรือว่าปอปลาบอกภรรยาตัวเองนะภรรยาก็คงไม่เห็นด้วยนะและจริงๆก็ไม่เห็นด้วยจริงๆด้วยนะเพราะว่าปอปลานะเพราะว่าโจทย์นะซึ่งเป็นภรรยามาฟ้องเพิกถอนนะแต่คราวนี้ถ้าดูสภาพแล้วเนี่ยโอ้โหน้องสาวมามาอยู่กับครอบครัวของปอปลานะก็คือครอบครัวโจทย์ด้วยมาช่วยเลี้ยงดูลูกจนโตอ่ะนะอย่างเงี้ยที่ดินแปลงเล็กๆขนาดนี้เองทำไมให้เขาไม่ได้อ่ะอันนี้ตรงนี้นะกรณีไม่มีชื่อใครนะเพราะฉะนั้นกรณีหมิ่นประมงหมิ่นประมาทก็คงไม่มีอ่ะนะ แต่ก็อันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับว่ากรณีอย่างเนี้ยการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยนะถ้าถ้าไม่ไม่คิดอะไรมากเนี่ยนะเขาก็มันมันเหมาะสมอะนะและและศาลก็เห็นว่าเหมาะสมตรงนี้นะก็เข้ายกเว้นนะตามกรณีของการจัดการสินสมรสมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะอนุห้าเข้าอนุห้าแล้วก็เข้าข้อยกเว้นของอนุห้าด้วยนะครับอันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับ ฎีกา หนึ่งหนึ่งหกสี่ทับหกห้า ครับ